ท่านผู้ชมทุกท่านตอนนี้บาวบูก็อยู่ตรงทางเขาแล้วพี่น้องเอ้ยนี่คือทางเขาที่จะไปตลาดเนาะพี่น้องเนาะตลาดจตุจักรนั่นเองมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นพิธีกรให้กับอ่าเจ้าของช่องเนาะอันนี้ช่อง BAO AOM บาวเซโน่เด้อพี่น้องเอ้ยอยากมาเห็นอะไรก็อยากมาเก็บภาพบรรยากาศของตลาดนัดนะฮะตลาดหมอชิดนั่นเองภาพบรรยากาศด้านในจะตื่นเต้นและจะมีของขายและจะมีผู้คนหลายจะมีผู้คนน้อยซ้ำใดก็ลองติดตามบาวบูไปเลยกันแล้วกันพี่น้องเอ้าก้าวขาเลยก็จะย่างเข้าไปทางนี้เนาะ
ไป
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 ลองเบิง เขามาด้านในก็จะมีของขายดิ
นะครับทุกคนปาดครับ
เจ้าของช่องทักทายเนี่ย สบายดีนะเจ้าของช่อง
อะไร สวัสดีคร
โอ้ยสบายดีพี่น้อง
ับสบายดี
ตลาดเด้มื้อนี้เอ้าเจ้าของช่องเนี่ยต้องพิเศษมื้อนี้
เนาะ นี่ตลาดกับคนหลายครั้งในโบกมาในสุดยอดครับปาด
ก็คือว่าเดี๋ยวมาเห็นมื้อนี้
ตื่นเต้นเนาะ
ขึ้นชื่อว่าตลาดเนาะ
โอ้โห
โอ้ย
ไปได้ครับ
ฟังนี่กับพี่พี่น้องเอ้ยสองฝากฟังเขาจะยางไปทางไหนฟังเรือคนหลายเนี่ย
ฟังนี่ ฟังนี่
ฟังนี่กับพวกนี้ จะไปทางไหนดีเนาะ
แอน มอผมจะไปทางนี้โง่ทางนี้เลย
เล่าไปทางนี้วะ
แอน
ชื่อว่าตอนนี้เขายืนอยู่บนถนนแล้วพี่น้องเอ้ยอาจจะบอกเลยว่าเป็นถนนคนเดินก็ว่าได้เนาะ ฝั่งซ้ายก็มีฝั่งขวาก็หลายเด้อพี่น้องเอ้ยเขาก็บ่เคยมาจะไปจุดใดตลาดแห่งนี้จะมีการแสดงเนาะแล้วก็บ้างขายสินค้าว่าจะเป็นเสื้อผ้าของกินแล้วก็จะเป็นต้นไม้เนาะแต่ทิ้งที่เด่นๆก็สิมีการแสดงของน้องๆเนี่ยเดี๋ยวเราลองย่างไปเบิ่งด้านหน้าว่าจะมีอหยังเป็นที่น่าตื่นตาแล้วก็ตื่นมาหัวใจ ปึ๊บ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 
ไป
เอาลองเบิ่ง
ครับ คนหลายหักหลายแหน่ครับพี่น้องป้าสุดยอดครับวันนี้เนาะ มีต่างชาติทั้งนั้นเลยครับสุดยอดเลยครับเมืองไทยครับ โอ้โห เยอะจริงๆครับจะไม่ให้เศรษฐกิจดีไปได้ยังไงครับเพิ่งครับพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยบ่ออมเห็นแล้วก็ยังตื่นเต้นเนาะ ส่งบรรยากาศเย็นๆครับมีแต่ชาวต่างชาติทั้งนั้นเลยครับ สองฝั่งทางหมออมก็มีแต่เสื้อผ้าหน้าแพรครับมาขายให้ ชาวต่างชาติเต็มครับราคาย่อมเยาเนาะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทร้อยหนึ่งครับ เริ่มครับ โอ้โหครับเยอะกว่านี้ไม่มีแล้วเนาะ มอมสังเกตบางว่ามีแต่ อ่าต่างชาติทั้งนั้นเลยครับสุดยอดเลยครับผม โอ้โหหลั่งไหลกันเข้ามาแบบไม่หยุดไม่หย่อนเนาะ สมชื่อแล้วครับเป็นสยามเมืองยิ้มเนาะ ยิ้มได้ทุกเวททุกวัยครับ มอมเห็นแล้วก็มีความสุขครับผมเพราะว่าคนมันหลายกระดอกกระเดียเลยครับนี่ โอ้โหครับ เยอะกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับเมืองไทยครับ สวยสดงดงามครับ มามุมนี้ครับก็สิเป็นทางแยกครับผม โอ้โหครับ วันนี้ตลาดอ่าจตุจักรเนาะ แตกแล้วครับผมครับคนเยอะจริงๆครับพี่น้องครับ เบิ่งครับมีแต่ชาวต่างชาติมองเห็นครับ ป๊าดสุดยอดเลยครับ ที่สังเกตก็คือพี่น้อง ตามที่แบบหนทางเนาะ บ่อ้อมจะบ่ค่อยเห็นถังขยะเลยครับผม โอ้โหครับ เบิ่งครับ สวยงามจริงๆครับ ว้าวว้าว ต่างชาติครับเพิ่น เมื่อเลือกซื้อเสื้อผ้าครับ มอบอกเลยว่าอยู่ที่ตลาดจตุจักรนี่เนาะเสื้อผ้าหน้าแพรมีแต่ตัว งามครับเบิ่งครับ มื้อนี้ก็สำว่าพาเที่ยวแล้วกันเนาะพาพี่พาน้องเที่ยวครับ โอ้โหครับ นักศึกษาครับเพิ่นมาร้องเพลงเนาะ ช่วงเย็นๆนี่สิครับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาเต็มเลยครับผมครับ มาในมาอ้อมกะมากับไอโบเสียงแคนล่าแล้วก็มากับสาวลาวอินดี้ครับพี่น้องหรือว่าสาวน้ำครับ ว้าว เยอะจริงๆครับ เนาะ ความสะอาดสะอ้างความเป็นระเบียบเรียบร้อยของเมืองไทย สุดยอดครับผม บอกบอกเลยว่า โอ้โหครับ เดินมาเป็นแถวเลยครับ คลิปนี้บ่อ้อมกะลากยาวให้พี่ให้น้องชมบรรยากาศนำกันเนาะ กะสิมืดค่ำหน่อยหนึ่งครับ <laughs> กล้องบ่อ้อมก็บ่ค่อยสู่แสงบ่เลยจากใดครับ เออครับคนหลายคักหลายแน่เนาะ โอ้โหคนครับ เชื่อว่าคนหลายแห้งครับวันนี้เนาะ เป็นวันอาทิตย์ครับสุดยอดเนาะบ่อ้อมมาอัปเดต ให้พี่ให้น้องเบิ่งครับ โอ้ เยอะกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับ เสื้อผ้าหน้าแพรก็ซื้อว่า มีแต่อันอ่าสดงดงามครับ มากับบ่อ้อมครับ <laughs> บ่อ้อมก็ย่างเมื่อยเมื่อยครับ โอ้โหข้างหน้าครับบ่อ้อมครับ เจอจริงๆครับ สุดยอดครับตลาดจตุจักรเนาะแตกแล้วครับ สรุป เบิ่งครับคน แน่นเลยครับ ชาวต่างชาติครับเป็น เป็นอ่าอาหารไทยเนาะ เบิ่งครับ ว้าว นั่งเต็มครับ มีแต่ชาวจีนทั้งนั้นเลยครับ โอ้โหจะเยอะไปไหนคนครับ ว้าวพี่น้อง โอ้โหครับร้านผัดไทยเนาะ โอ้โหมีลีลาจังเลยครับ ครับเนาะ ครับชาวต่างชาติครับ โอ้โห ลองเรียกชาวต่างชาติเนาะ มีแต่ของกินทั้งนั้นเลยครับ ดูครับ หลั่งไหลกันเข้ามาไม่หยุดไม่หย่อนเนาะ จริงครับ จะหาว่าบอมอวยเด้อครับพี่น้อง คนเพิ่นหลายอีหลีครับ หลายคักหลายแน่ครับ ปาด นี่ครับ สาวเนาะ โอเคเนาะบ่าวอ้อมกะอ่าจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเนาะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ ช่อง YouTube บ่าวอ้อม Channel เนาะที่สำคัญคือสนับสนุนบ่าวอ้อมก็คือบ่กดข้ามโฆษณาเนาะครับ กล่าวคำว่าสวัสดีครับสบายดี